ตอนนี้ก็ตีน้อยกับไอออดเนาะกำลังจะลงไปล่องเรือเพื่อเบิ่งซึ่งไอ้กุ๊กจะเป็นคนพาเขาลงไปล่องเรือเบิ่งเนาะไปเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ว่าอยู่แคมแม่น้ำตอนนั้นเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แล้วก็เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศแคมน้ำยามแลงเนาะว่าจะสวยงามส่ำใด พร้อมแล้วก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ
ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ກໍຄືບ້ານໄຮ່ປາກງື່ມ ເປັນເຂດບ້ານທີ່ອຸດົມສົມບູນໄປດ້ວຍທຳມະຊາດ ແລະ ມີຕຳນານເລົ່າຂານກ່ຽວກັບບັ້ງໄຟພະຍານາກທີ່ສືບທອດກັນມາຕັ້ງແຕ່ບູຮານນະການພຸ້ນແຫຼະ
ตอนนี้พวกเขากลับมาอยู่ที่แคมน้ำงื่มเนาะซึ่งเอื้อยกุ๊กกำลังจะพาพวกเขาลงไปล่องเรือเบิ่งบรรยากาศแคมน้ำแล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่แคมน้ำเนาะว่าจะเป็นจั่งใด
นี่ของเรามันจะเป็นแบบนี้
สาเหตุที่หาดทางลมนี่ก็เพื่อว่าเวลาเขาตกน้ำเนาะเสื้อชูชีพจะบ่ได้หลุดออกจากหัวเขาไปแบบนี้
อ๋อ
มันจะเกาะวางขาของเขานี่ไว้เฮ็ดให้มันบ่ไหลไปนำน้ำเนาะ
เห็นบ่
ถูกต้องเนาะ
ถูกต้องได้ผล
ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่แคมน้ำเนาะกำลังท่าเรือมารับเรา ซึ่งจะเลาะเบิ่งตามแคมน้ำงื่มนี่เนาะ ที่เราเห็นนั่นก็เป็นเรือที่ว่ากำลังจะรับเราแล้วก็พาเราไปเลาะเบิ่งแม่น้ำเนาะ
ແລະ ເມື່ອທີມງານທຸກຄົນຂອງພວກເຮົາໄດ້ຕຽມຕົວໃສ່ເສື້ອຊູຊີບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍພ້ອມລະທີ່ຈະອອກເດີນທາງໄປເບິ່ງແມ່ນໍ້າສອງສີ ແລະ ຈຸດທີ່ມີບັ້ງໄຟພະຍານາກ
ตอนนี้พวกเขาก็ลงมาอยู่ที่เรือแล้วเนาะ ก็มีเอื้อยกุ๊กเป็นผู้นำทางแล้วก็มีโซเฟอร์เรือสุดหล่อของเราเนาะ
ການເດີນທາງໃນຄັ້ງນີ້ກໍແມ່ນເຮົາໄດ້ນຳໃຊ້ເຮືອຂອງປະຊາຊົນເນາະ ເຊິ່ງໄລຍະທາງທີ່ເຮົາຈະໄປກໍໜ້າຈະປະມານ ຫ້າຫາຫົກ ກິໂລແມັດ ຫຼືວ່າຂີ່ເຮືອຊາວນາທີນີ້ແຫຼະ.
โอเค ตอนนี้ทริปของเราเดินทางมาบ่ฮู้ว่าไกลไกลส่ำใดเนาะแต่ว่าเราก็มีสิ่งท้าทายที่ให้ได้พบเจอ
อยากให้ออดเบิ่งตัวฮูเดียวอัดไว้เนาะ บ่แม่นแต่ฮูเดียว แต่เรามีสองฮู <laughs> ดับเบิลฮู ตอน
สวยงามเนาะ
ตอนนี้ก็ เกิดเหตุการณ์สุดวิสัยหน่อยนึงเนาะในการล่องเรือของเขา
ແລະຂ້າງໜ້າທີ່ເຮົາເຫັນນັ້ນກໍຄືຈຸດຕັດຂອງນໍ້າສອງສີ
ของว่าแบบเห็นชัดเจนเลยบ่ว่าน้ำมันตัด
เห็น อ่าเห็น เห็นเห็นมันเป็นมันเป็นน่าจะเป็นน้ำเงาเด้วะโอ้แต่ว่ามาแท่นี้คลื่นมันจะแข็งกันเนาะ
บ่ มันเป็นน้ำ
เออเอา
อยู่ข้างๆของเขาก็จะเป็นน้ำสองสีเนาะ เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ว่าเขาได้มาเลยในทริปนี้ก็คือการเห็นน้ำสองสีแบบใกล้ๆเผาขนแบบนี้เลยเนาะ
ห่างอยู่ประมาณสิบเมตรนี่แหละก็จะเป็นจุดที่น้ำตัดกันแต่ว่าบอกไว้เลยว่ากระแสน้ำค่อนข้างแรง
แม่แล้วเนาะ
ฉะนั้นสิท่องเที่ยวเนี่ยแหละก็ให้ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง
โดยเฉพาะเสื้อชูชีพนี่ต้องมีเนาะ
ฉะนั้นโดดเลย <laughs> โอเค เออด้านหลังนี้ก็เป็นจุดหมายปลายทางที่เราได้มาตั้งใจที่จะมาเบิ่งเนาะฮอยต่อระหว่างน้ำสองสี
ซึ่งตอนนี้เขาก็ขึ้นเทียบท่ามาอยู่ที่ อันนี้แม่นวัดหยังก็เอ้ยกุ๊ก อ่า ขึ้นมาเทียบท่าอยู่ที่วัดปากงืมเนาะ ซึ่งสถานที่วัดแห่งนี้ก็จะมีศาลาต่างๆ ทั้งสองศาลาเนาะ บ่อนนี้จะเป็นบ่อนที่ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคเนาะ ซึ่งบั้งไฟพญานาคก็จะขึ้นอยู่ที่แม่น้ำอยู่ทางหลังของเราเนาะ โอเค ซึ่งทางหน้าของเราเบื้องนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยเนาะ ถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นสายน้ำเงิมมาตัดกับน้ำของ จะเห็นเป็นสองสีเนาะ ซึ่งนั่นแหละเป็นที่มาของน้ำสองสี เมื่อกี้นี้ตอนที่เราล่องเรือเราก็ได้ไปสัมภาษณ์กับน้ำสองสีแบบใกล้ชิดแบบว่าเผาขนเลยเนาะ
ພິກັດທີ່ເຮົາກຳລັງຢືນຢູ່ນີ້ກໍແມ່ນຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງເຮົາ ແມ່ນໍ້າສອງສີ ແລະທີ່ພິເສດໄປກວ່ານັ້ນ ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ຍັງເປັນສະຖານທີ່ ຫຼືວ່າເປັນຈຸດທີ່ເຮົາສາມາດເບິ່ງເຫັນບັ້ງໄຟພະຍານາກໄດ້ໃນທຸກໆປີ ເຊິ່ງໃນແຕ່ລະປີນັ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນບໍ່ວ່າຈະຢູ່ທາງເໜືອຫຼືທາງໃຕ້ເນາະ ເພິ່ນກໍນິຍົມມາບ່ອນນີ້ເພື່ອເບິ່ງບັ້ງໄຟພະຍານາກ ອ່າ ອາດຈະເປັນເພາະຈຸດຈຸດນີ້ເປັນຈຸດທີ່ບັ້ງໄຟພະຍານາກຫັ້ນຂຶ້ນແຈ້ງພົ້ນເດັ່ນດີ.
ພິເສດກໍຄືໃນອະນາຄົດພວກເຮົາອາດຈະສາມາດຈັດ trip ໄດ້ທີ່ການມາ camping ແລ້ວກໍເບິ່ງບັ້ງໄຟພະຍານາກຢູ່ແຄມນ້ຳແບບໃກ້ຊິດເລີຍເນາະ ມາເບິ່ງບັ້ງໄຟພະຍານາກແບບໃກ້ຊິດ ແລ້ວກໍເຫັນນໍ້າສອງສີແບບເຜົາຂົນເລີຍ
ແລະນີ້ກໍເປັນອີກ trip ໜຶ່ງຂອງພວກເຮົາທີ່ພວກເຮົາໄດ້ລົງໄປລຸຍ ເພື່ອທີ່ຈະນຳເອົາປະສົບການໃໝ່ໆມາແບ່ງປັນໃຫ້ໝູ່ຄູ່ໄດ້ຮັບຊົມນຳກັນ ຮອດຕອນນີ້ເຮົາກໍສາມາດບອກໄດ້ເລີຍວ່າການທີ່ເຮົາຈະມາທ່ຽວຢູ່ທີ່ນ້ຳງື່ມແຫ່ງນີ້ເນາະ ມາເບິ່ງນໍ້າສອງສີ ແລະກໍມາເບິ່ງບັ້ງໄຟພະຍານາກຫັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເລີຍເນາະ ເຮົາສາມາດເດີນທາງໄດ້ກໍຄືທາງລົດ ຫຼືຖ້າຫາກວ່າໝູ່ເພື່ອນຕ້ອງການທີ່ຈະໄດ້ຮັບປະສົບການໃໝ່ໆໃນການເດີນທາງ ກໍຄືການເດີນທາງທາງເຮືອ ທາງນີ້ເຮົາກ້າຮັບປະກັນໄດ້ວ່າ ທຳມະຊາດຄວາມອຸດົມສົມບູນຂອງສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ທ່ານຜິດຫວັງຢ່າງແນ່ນອນ.